โอเค นี่ก็คือบริเวณน้ำผุดทับลาวนะ จังหวัดชัยภูมิ อ่า มันจะเป็นเส้นทางที่จะไป ทางน้ำหนาวอะฮะ อ่า นี่ก็จะเป็นพวก ตาน้ำผุดนะครับ
ไปทางใต้
อ๋อ นี่ไง นี่ไง เอ๋เอ๋ ตรงนี้จะเป็นตาน้ำ อ๋อ เนี่ยนะครับ เห็นมันจะผุดผุดออกมา นี่จะเป็นในส่วนของตาน้ำนะ อ๋อ แล้วก็จะไหลลงไปเรื่อยๆนะ
มาตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่เนี่ยเนี่ย มันกำลังผุดๆอยู่เลย
อ๋อจะเป็นเป็นตาน้ำ
ใช่ พอดีแหละ มันสุด สุดอยู่ตรงนี้พอดี ตรงนี้ก็น่าเล่นนะ <laughs> แต่เขาห้ามน่าจะห้าม โอเค แล้วก็ ก็จะไหลไปเรื่อยๆนะ ดูร่มรื่นดี
ศาลปู่มันตื้อ
ไป รู้สึกว่าจะเจริญมากนะ มีทั้งร้านอาหาร ร้านเสื้อผ้า มี แม่ค้าบริการเสื่อร้านอาหารด้วย อืม ก็น่าเล่นน้ำดี ไปเรื่อยๆเลยนะ บริเวณน้ำผุดทับลาวเจริญมากเลยนะ มีร้านอาหารโอ้โหหลายร้านเลย ห้องน้ำก็มีนะ ร้านอาหารก็เยอะ ร้านคาเฟ่ก็มี คนก็เยอะด้วย